พบอีกแล้วนะครับกับต้นเฟอร์กี้นะครับวันนี้นะครับมี หนึ่ง ตัวมาฝากนะสำหรับแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางด้านอิตาลีซุปเปอร์โคปานะครับนัดชิงชนะเลิศนะเป็นคู่ระหว่างนาโปลีครับผมวันนี้จะพบกับทางด้านอินเตอร์มิลานนะคู่นี้นะครับลงสนามในเวลาตีสองของบ้านเรานะครับแข่งที่ซาอุดิอาระเบียนะครับผลงานเนี่ยนะฮะในรอบที่ในในนัดที่แล้วนะครับของนาโปลีก่อนแล้วกันนะครับก็เอาชนะทางด้านฟิออเรนติน่านะครับแล้วผ่านเข้ามาในรอบชิงนะก็ถือว่านาโปลีเนี่ยนะครับทำผลงานได้ดีนะสำหรับรายการนี้นะครับแต่ในลีกเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยน่าประทับใจนะสำหรับฤดูกาลนี้นะครับส่วนด้านอินเตอร์มิลานนะครับอ่าชนะลาซิโอมาสามประตูศูนย์ครับแบบโหง่ายดายเลยนะครับแล้วก็เข้ามาถึงรอบชิงนะครับพูดถึงฟอร์มของทั้งคู่นะครับรวมทุกๆรายการเนี่ย ยังมองว่าอินเตอร์มิลานนะครับยังดูเหลือบกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในลีกนะครับที่อยู่อันดับที่สองนะครับส่วนนาโปลีเนี่ยโหต้องบอกเลยว่าฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่เก้าของตารางครับนะแต่แค่มาเล่นดีในบอลถ้วยนะครับแล้วก็หลุดเข้ามาถึงรอบชิงนะครับอ่า ตัวผู้เล่นนะครับทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไล่เลี่ยกันหรือว่าสูสีกันนะส่วนทางด้านนาโปลีก่อนเลยนะครับวันนี้อาจจะไม่มีอ่าวิกเตอร์ซิเมนนะครับผมอาจจะใช้หน้าซิเมโอเน่นะครับแล้วก็ควารัสเคเลียนะโปลิตาโน่นะครับคอยตึงเกมเป็นตัวหลักให้ทีมอยู่นะชุดเดียวกับที่ชนะฟิออเรนติน่ามาสามประตูศูนย์เลยวันนั้นเนี่ยโหใครก็มองว่าฟิออต้องมานะส่วนอินเตอร์มิลานนะครับก็หน้าอ่าหน้าเดิมๆนะครับสำหรับอ่าผู้เล่นหลักเนี่ยก็จะเป็นด้านรอตาโรมาติเนสนะแล้วก็ตูรามนะครับเบเลล่านะครับแล้วก็อามากิตยานเนี่ยก็คือ เป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วสำหรับอินเตอร์มิลานฤดูกาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรื่องตัวผู้เล่นผมมองว่าไล่เลี่ยกันนะครับแต่ถ้าให้มองซ้ายมองขวาแล้วบวกกับ rate ที่สื่อต่างประเทศเปิดมานะครับให้ทางด้านอินเตอร์มิลานเนี่ยได้เปรียบอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับผมประตูเดียวเท่านั้นนะสำหรับสายนักลงทุนทั้งหลายนะครับใครที่ชื่นชอบในอินเตอร์นะส่วนใครที่ชื่นชอบนาโปลีก็ ลองตัดสินใจดูนะแต่ส่วนตัวนะวันนี้ผมมองว่า อินเตอร์มิลานเนี่ยนะที่เด็ดที่ขาดเนี่ยมากกว่านะครับดูจากอะไรนะดูจากฟอร์มที่ผ่านมาของเขานะในลีกเนี่ยชนะรวดเลยนะครับแล้วก็อ่ารวมทุกรายการเนี่ยคืออินเตอร์มิลานสามารถ อ่าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะคาดหวังอะไรได้มากกว่าด้านนาโปลีนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเล็กเกมใหญ่นะพวกเขาตึงอยู่ตอนนี้นะเพราะนั้นเนี่ยนะให้มองทางด้าน อินเตอร์มิลานแล้วกันนะสำหรับแนวทางผมนะครับสวัสดีครับ